สวัสดีค่ะ
สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา หนึ่งสองสามฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุเลฮุเล เย่เย่ทะเลลาฮุลาฮุลาอ่ะฮุลาลาลาเย่ฉันรักทะเล เฮฮา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาในทะเลฮุเลฮุเล เย่เย่ทะเลลาฮุลาฮุลาอ่ะฮุลาลาลาในทะเลฉันรักทะเล เฮฮา ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาในทะเลฮุเลฮุเล เย่เย่ทะเลลาฮุลาฮุลาอ่ะฮุลาลาลาเย่ฉันรักทะเล เฮฮา ฮุลาฮุลา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ
พวกเรา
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 ร้านกนกขายของฝากประจำจังหวัดระยองค่ะ พี่ๆทั้งสองคะเรามาทักทายคุณลูกค้ากันก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาในไลฟ์สดของพวกเรานะคะ เอ๊ะ คุณสมบัติเนี่ยใช่คนที่มาเหมากะปิของเราไปหมดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าคะ
เอ๊ะใช่แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะกะปิของเราต้องปิดสต็อกไปชั่วคราวเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเหมือนจะเห็นคุณไข่มุกนะคะ คุณไข่มุกนะคะ เป็นอีกหนึ่งคนเลยนะคะเนี่ยที่ซื้อสินค้าของเราในปริมาณที่มากแล้วเรายังเหมาน้ำปลาของเราไปถึงสองสามร้อยขวดเลยค่ะ
เอ๊ะ คุณสมบัติกับคุณไข่มุกเนี่ยที่เหมาของเราไปในจำนวนมากเยอะขนาดนี้เนี่ย แสดงว่าสินค้าของเราคุณภาพดีใช่ไหมคะ
แน่เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราได้นำของ otop ของดีของเด่นเมืองระยอง มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าในวันนี้ค่ะ
และในเมื่อเรามาไลฟ์สดกันในวันนี้นะคะ เรามาพร้อมกับโปรปังๆพิเศษสำหรับคุณลูกค้าภายในไลฟ์สดด้วยนะคะ นั่นก็คือ
คือ
จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ไปเลยค่ะ
ว้าว
และก่อนที่เราจะไปพูดถึงสินค้าที่เรานำมาขายในวันนี้นะคะ เรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ ฝนค่ะ
ตูนค่ะ
ถิงค่ะ มากับฝนตูนถิงนะคะ ไม่ใช่เจนุ่นโบ
ค่ะ
และสำหรับ วันนี้นะคะ เรายัง สำหรับวันนี้นะคะ เรายังมีสินค้า otop ที่มาให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกช็อปกันในวันนี้ค่ะ แล้วคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมขอใจ
กดแชร์
และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้งสามคนด้วยนะคะ
สินค้าที่เรานำมาในวันนี้มีอะไรบ้างคะพี่การ์ตูน
สินค้า otop ที่เรามาแนะนำกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันสามผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะมีน้ำปลาตาชูตาช่างกะปิเคยแท้ และลูกอมของคุณละออนั่นเองค่ะ
และ
สินค้าตัวแรก
และสินค้าที่เราจะนำมาขายตัวแรกนะคะ นั่นก็คือน้ำปลาตาชูตาช่างนั่นเองค่ะ น้ำปลาตาชูตาช่างนะคะ เป็นน้ำปลาแท้จากจังหวัดระยอง คุณภาพชั้นหนึ่ง โดยผ่านกรรมวิธีการหมักแบบธรรมชาติ จากปลาไส้ตันโดยคัดสรรแบบพิถีพิถัน และผ่านการหมักแบบธรรมชาตินานถึง ยี่สิบสี่ เดือนกันเลยทีเดียวละค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และน้ำปลาตาชูตาช่างของพวกเรานะคะ ยังโด่งดังด้านคุณภาพ รสชาติ และความสะอาดสดใหม่ค่ะ ขนาดที่ว่าเชฟกระทะเหล็กอาหารไทยอย่างเชฟชุมพลนะคะ ยังเลือกใช้น้ำปลาตาชูตาช่างของพวกเราในการรังสรรค์เมนูอาหารของเขาเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และคุณลูกค้านะคะอยากทราบโปรโมชั่นดีๆของน้ำปลาตาชูตาช่างกันใช่ไหมคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรโมชั่นของน้ำปลาตาชูตาช่างให้คุณลูกค้าได้ทราบเองค่ะ น้ำปลาตาชูตาช่างนะคะ ขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ราคา หนึ่ง ขวดนะคะจะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท แต่วันนี้เราจัดโปรให้กับคุณลูกค้านะคะ ถ้าหากคุณลูกค้าซื้อ สาม ขวดนะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท แต่วันนี้เราไม่ขายค่ะ เราขายกันในราคาเพียง
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ
และเรายังมีขนาดเล็กให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรด้วยนะคะ นั่นก็คือขนาด สองร้อย มิลลิลิตรค่ะ หนึ่งขวดนะคะ ราคาอยู่ที่ สามสิบห้า บาทค่ะ แต่วันนี้เราไม่ขายนะคะ เราจะขายอยู่ในราคา ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่ะ เรียกได้ว่ามันจัดโปรโมชั่นคุ้มๆกันจริงๆนะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าไม่อยากพลาดนะคะ ต้องรอชมสินค้าตัวต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วพูดถึงสินค้าตัวที่สองของเรากันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือกะปิเคยแท้ของดีเมืองระยองนั่นเองค่ะ
พี่ถิงถิงคะกะปิของเราเนี่ยทำมาจากเคยแท้หรือเปล่าคะ
กะปิเคยแท้ของเรานะคะทำมาจากเคยแท้แน่นอนค่ะ เพราะเราใช้กุ้งฝอยถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเกลือทะเลอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เอ๊ะ ทั้งๆที่ใช้กุ้งฝอยแต่ทำไมถึงเรียกว่าเคยคะ หรือเพราะว่าเคยเค็มมาก่อนแน่ๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะพี่การ์ตูน
ไม่ใช่ค่ะ ที่เรียกว่าเคยนะคะ เพราะว่าเขาใช้เรียกกุ้งตัวเล็กๆที่อยู่ในตระกูลเดียวกับกุ้งค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอ ง
พี่ถิงถิงคะมีคอมเมนต์ถามมาว่ากว่าที่เราจะได้กะปิมาเป็นแบบกระปุกอย่างนี้เนี่ยเราต้องทำไงบ้างคะ
อย่างแรกนะคะ เราจะนำเคยนะคะมาผสมกับเกลือและคลุกเคล้าให้เข้ากันทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ และนำไปตากแดดให้แห้ง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาหมักทิ้งไว้อีก หนึ่งถึงสาม เดือน แล้วเราก็จะออกมาตากแดดอีกครั้งก่อนที่จะเอามาอัดเป็นก้อนเพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมค่ะ
โหกว่าจะได้กะปิหนึ่งกระปุกกระปุกหนึ่งกะปิแบบนี้นะคะ ใช้เวลานานมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ กว่าจะได้เนี่ยรอนานมากๆเลยค่ะ
และขนาดกระปุกหนึ่งกระปุกนี้นะคะอยู่ที่ สองร้อย กรัม ราคาหนึ่งกระปุกจะอยู่ที่ราคาละ สามสิบห้า บาท แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้านะคะ ถ้าคุณลูกค้าซื้อ สอง กระปุก เราจะแถมให้คุณลูกค้าฟรีๆไปอีกเลยค่ะ
หนึ่งกระปุกค่ะ
หนึ่งกระปุกค่ะ ในราคาปกตินะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า บาท แต่วันนี้เราจะขายในราคาเพียง
เก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบบาทค่ะ คุ้มสุดๆเลยนะคะเนี่ยพี่ฝนพี่ถิง
ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าลูกค้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมซื้อนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะพลาดได้ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆเพียงแค่ในไลฟ์สดเท่านั้นค่ะ
ค่ะและสินค้า otop ตัวที่สามนะคะ นั่นก็คือลูกอมของคุณละออนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เมื่อพูดถึงคุณละออนะคะ คงไม่มีใครไม่รู้จักคุณละออนะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้เลยล่ะค่ะ
เอ๊ะทำไมถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ล่ะคะพี่ถิง
เพราะว่าคุณละออนะคะ ได้นำผลไม้แทบทุกชนิดนะคะ ที่เรารู้จักนำมาแปรรูป และวางขายมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องรสชาตินะคะ วันนี้เราแนะนำในส่วนรสชาติของรสสับปะรดนั่นเองค่ะ จะมีความรู้สึกหวานหวานเปรี้ยวๆ เนื้อสัมผัสที่นุ่มๆหนึบๆ เคี้ยวละมุนมากเลยค่ะ จะซื้อไปฝากก็ได้นะคะ หรือจะซื้อทานเองก็ได้ค่ะ ผู้ใหญ่ทานได้เด็กก็ทานดีค่ะ
เอ๊ะเหมือนจะได้ยินหลังบ้านกระซิบมาบอกว่ามีลูกค้าซื้อกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีมีการทำการแพ็คกันจนมือพันไปหมดแล้ว
ใช่แล้วค่ะพี่ถิง แต่เหมือนเห็นคอมเมนต์เมื่อกี้นิดนึงนะคะว่าโปรโมชั่นสำหรับทอฟฟี่ของคุณละออนี่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ทอฟฟี่คุณละออนะคะ ขนาด ห้าร้อย กรัมค่ะ หนึ่งถุงราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้นะคะเราขาย สาม ถุงราคาปกติจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้เราไม่ขายราคานี้นะคะ เราจะขายอยู่ในราคา สามร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สามร้อยแปดสิบบาทค่ะ โอ้โห นี่เป็นสุดคุ้มเลยนะคะ เอ๊ะ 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 พี่ถิงพี่ฝนคะ เมื่อกี้นะคะหลังบ้านกระซิบมาบอกอีกแล้วนะคะว่าตอนนี้น้ำปลาตาชูตาช่างของเราขายไปแล้วทั้งหมด สองพัน ออเดอร์ และกะปิของเรานะคะขายไปแล้วค่ะถึง หนึ่งพัน ออเดอร์ แต่ ที่พีคสุดๆจริงๆนะคะก็คือ ลูกอมคุณละออค่ะ ขายหมดสต็อกแล้วค่ะ
โอ้โห
ปัง
ปังมากค่ะ
โอ้โหแบบนี้นะคะยังเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นใช่ไหมคะพี่ฝน
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยต้องรีบกดสั่งซื้อแล้วนะคะ
ค่ะลูกค้าสนใจออเดอร์หรือว่าตัวโปรโมชั่นไหนนะคะ อย่าลืมจิ้มที่ตะกร้าทางซ้ายมือของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ ตรงนี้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 
เอ๊ะ อีกแล้วค่ะอีกแล้วหลังบ้านกระซิบมาอีกแล้วค่ะใช้โทรจิตกระซิบมาแน่เลยว่าตอนนี้นะคะสินค้าทุกออเดอร์ หมดสต็อกเรียบร้อยค่ะ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเนี่ย
สุดยอดมากๆค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะพวกเราต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้แล้วล่ะค่ะและพบกับพวกเราได้ใหม่ในทุกวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงตรงค่ะขอพวกเราขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและ